แล้วครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา สอนตั้ง X Mouse Button Control Setup 2.14 ครับหาโหลดได้นะครับ ผมจะไม่ให้ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เพราะอะไรไม่รู้นะสิโอเคครับเข้ามาแล้วก็ โหลดเลยนะครับ หลายคนก็รู้นะครับ หลายคนที่ไม่รู้ก็ คลิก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 เข้าไป คลิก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  กดเลยครับ กดไปกดไปตรงนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ กด next ไปเลยนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้เรานะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นก็จะขึ้นตรงหน้าจอนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนี่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ปิดเลยนะ อันนี้มา set up อันนี้เมื่อกี้ไม่ต้องตามผมนะ โอเคนะ โอเคก็ ให้ผมจะไม่สอนละเอียดนะครับ ถ้าใครอยากให้สอนละเอียดก็คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้เอามาคร่าวๆก่อนเนาะ นี่ครับก็ อันนี้รีมูฟแป๊บ โอเคครับ ก็ เสร็จแล้วเมื่อขึ้นหน้านี้เสร็จให้คุณเข้า minecraft นะครับ พอเข้า minecraft เสร็จแล้ว มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างใช่ไหมครับ หน้าต่าง เล่นคนเดียว เล่นหลายคน ใช้เรียม ตั้งค่าอะไรออกเกมอะไรประมาณนั้นนะครับ พอคุณขึ้นหน้านั้นเสร็จแล้วคุณกด add เลยครับ กด add แล้วมาที่X mouse button ถุยไม่ใช่ โอ้ย ไหนอะ ต้องทำให้ดูอะแป๊บหนึ่ง ต้องทำให้ดูอะมันไม่ขึ้น ไม่ละเอียดนะคลิปนี้ไม่ละเอียด โอเค รอไปก่อนนะครับ โอเคครับ ขึ้นหน้านี้สำหรับ ID เถื่อน ID แท้เล่นได้หมดนะ กด play ไปเลยครับ พอมันขึ้นเสร็จแล้ว ให้เรามาที่ X mouse macro นี่ครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าสำหรับใครไม่มีก็กด add ไปเลยนะครับ ก็มา java w.exe นะครับ มาแล้วนะครับ ให้คุณres อะไรเนี่ย button คือคลิกซ้ายนะครับ มาตรงเนี้ย ไอ้คีย์เนี่ย เอ้ยบรรทัดที่1 2 3 4 4นี่ครับ ข้างล่าง delete ครับ แล้วก็ให้คุณมาก๊อปตรงนี้ครับ ที่ mouse button text หรือเปล่า ก๊อปมาเลยนะครับ ไม่ก๊อปมาเลย ก๊อปมาเลยครับ อันนี้ก็เลือกเป็น 6 นะครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับเป็น 60 พอนะครับ เดี๋ยวตีเร็วเกินไป เนาะ ก็ตรงนี้ ก็เป็น left click ซะ อันนี้ ปุ่มที่ 3 นะครับ กดไป เรียบร้อยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ลองไปใช้ใครที่ไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับ โอเคเนาะ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนเอา ต่อบล็อกเนาะ ต่อบล็อกเร็วๆ คลิกขวาต่อบล็อกเร็วๆเนาะ เดี๋ยวจะมาสอนนะครับ สวัสดีครับ